อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตจ็อกเกอร์ยันหวังเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มีทุนอยู่ หนึ่งพัน เนาะ เล่น bet ยี่สิบใส่ซื้อฟรีสปินซื้อรอบก็มาชมช่องนี้ได้เลยเนาะ โอเคตอนนี้ก็ run ไปแล้วปล่อย run ไป <coughs> จะติดไม่ติดจะรอลุ้นเอากัน อ่า ไม่ติดครับห้าสิบรอบ ห้าสิบรอบไม่ติดรอบนี้ โอเค อีกทีนึงไป อืม อืมเรียบร้อยติด โอ้โห จัดไป ยิงยางขาวแดงขาวดำสามลูกเนาะ โอเคเดี๋ยวไปจะเป็น ไปกันเลย เอา ค้างเออ อืมไว้ลอกมาแล้วสองตัว อืม มาแล้วตัวที่สามมาละ ตัวที่สี่และตัวที่ห้าก็มา โอ้โห เจ๋งไปเลย ตัวที่หกมาละตัวที่เจ็ด เออ โอ้ ตัวยังน้อยอยู่ ตึบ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  ปั๊บปั๊บไม่ไม่ไม่เออมาอีกตัวแล้ว ตัวที่เก้า โอ้โห แต่เบ็ดน้อยมันก็ขึ้นตามเบ็ดเนาะ เบ็ดแค่สิบเอง อืมบิ๊กวิน วันนี้มาทุนน้อยๆนะทุนหนึ่งพัน อือหือ โอเคอยู่ ดูสิว่าจะได้เท่าไหร่เนี่ยจะจบเกมแล้วเหลือสองตา อันต้าวินเนาะอืม อ๋อกำไรมาหกร้อยละ เออเราสุดท้ายโอเค อืม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยละกันเนาะวันนี้ เท่าไหร่รวมแล้วเท่าไหร่ หนึ่งหนึ่งสองสี่โอเค เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปสอนก่อนดีกว่าเนาะ กำไรแค่นี้พอละ เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นตอนหลังเฮ้ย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 แหมไม่ได้โอเค วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ